สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีจากการเล่นเกมถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับเกม Subway ทุกคนนะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้นะครับก็เป็นการเล่นเกมง่ายๆนะครับแล้วก็ทำเงินด้วยการสะสมแต้มนะครับผมนะทำคะแนนทำสถิติให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของแต้มเข้ามาเนาะ อันนี้คือเป็นส่วนของเกมนะที่ผมเล่นอยู่นะคิดว่าโอ้ตายเลยทุกคนชนเนาะก็เดี๋ยวจะเล่นอีกครั้งหนึ่งสกอร์ตอนนี้เมื่อกี้ผมทำได้อยู่ที่ 10 คะแนนเนาะ ซึ่งสกอร์ที่ดีที่สุดของผมคืออยู่ที่ 56 คะแนนเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำลายสถิติเดิมหรือเปล่านะครับตายก่อนเลยอ่ะเอาไหมเอาไหมทุกคนนะเอาไหมเอาไหมนะครับเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราน่าจะมาสอนว่ามันจะหาเงินกันยังไงนะครับในส่วนของเกมนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับทุกคนนะว่ามันสามารถถอนได้จริงแล้วก็ถอนได้ไวมากนะครับเพียงแค่3 นาทีนะครับ เอา ตกใจเมื่อกี้เพียงแค่ 3-4 นาทีนะครับผมเราก็สามารถที่จะถอนเงิน เราก็สามารถที่จะรับเงินได้เลยคือเงินเข้าภายในระยะเวลาประมาณ 3 นาทีหรือไม่ก็ 4 นาทีนั่นเองนะครับโอ้โหเดลได้ดาวคูณ2ด้วยทุกคน นี่นะครับ น่าจะผ่านด่านโอ้โหนี่อยู่ที่ 36 แล้วนะครับ น่าจะได้แหละน่าจะได้แหละทุกคน มันเป็นเกมที่ <laughs> ตื่นเต้นดีโอ้ยเกือบตายนะครับ นี่ทุกคนสไลด์แล้วก็ตรงกลางไม่ได้โอ้ สถิติใหม่จะมาหรือเปล่า น่าจะมาทุกคนนะในส่วนของสถิติใหม่ของวันนี้นี่ทุกคนนะ50 กว่าแล้ว60แล้วทุกคนโอ้โหสถิติใหม่แล้วทุกคน นี่ทุกคนนะครับ กระโดดไปจ้ำไปหลบหลบ หลบแล้วก็ หลบนะครับแล้วก็หลบหลบตายไป <laughs> ก็สถิติใหม่วันนี้ทำได้อยู่ที่ 72 ทุกคนนะก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของเกมนี้นะมันมีเกมอื่นอีกทุกคนนะซึ่งสถิติเมื่อกี้ผมทำได้ 72 ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 26 นะครับเราต้องทำสถิติอีก เยอะเลยนะถึงจะได้แรงที่สูงขึ้นแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็นำคะแนนตรงนี้ไปทำการถอนเงินนะครับผมนะก็คือไปทำการแลกเป็น gem นั่นเองนะครับนะคืออันนี้คือเป็น gem เนาะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ JSP อยู่ที่ 36 นะครับเดี๋ยวทำการเช็คอินก่อนเนาะเช็คอินได้รับ GSP ฟรีๆนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยอ่ะได้รับมาเป็น 52 แล้วนะครับ พอถึงนะครับประมาณ 85 GSP ก็มาแลกเป็น gem ได้ 50 gem ด้วยกันเนาะซึ่ง gem ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นถอนเงินได้นะครับในส่วนนี้เนาะในส่วนของ Task Daily อันนี้คือเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับแล้วก็ได้รับไปนะครับดูวิดีโอ 20 ครั้งนะครับ แล้วก็ Lucky Draw นะLucky Draw อันนี้คือกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เล่น go เล่นนะผม go เข้าไปเลยเนาะแล้วก็มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็กากบาทปิดไปเลยทุกคนนะแล้วก็ give up นะครับ แล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ผมได้ไปอยู่ที่ 10 GSP นะครับกดต่อไปเลยทุกคนนะครับ มันเป็นเกมง่ายๆนะครับ ซึ่งใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวค่อยดาวน์โหลดเนาะ ดูผมเล่นก่อนแล้วก็ค่อยดาวน์โหลดนะครับ ดูผมเล่นก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบจริงๆ คุณก็ค่อยดาวน์โหลดเนาะ ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็พร้อมกับรหัสเชิญ เพราะว่ารหัสเชิญถ้าคุณใส่ไปคุณจะได้ไปประมาณ 30 gem นะครับ 30 คะแนนเนาะ ซึ่งคะแนน 30 gem นั้นคุณสามารถที่จะนำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็ได้มาอยู่ที่เกือบแตกแล้วทุกคนนะ ผมจะเล่นให้ครบ 8 อันเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น Santa Claus ปิดไปเลยนะครับ Give up เนาะ เราต้องกด Give up ที่เป็นสีแดงปุ่มที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ อย่าไปกดที่ข้างขวานะครับ อย่าไปกด Get Gift นะ กดคำว่า Give up นะครับ เวลาเหลือน้อยแล้วทุกคนนะ เวลาเหลือน้อยแล้วทุกคนนะ เราต้องรีบทำเนาะ เมื่อกี้เวลาประมาณเหลือ 2 นาที 2 วินาทีหรือเปล่าเมื่อกี้ 4 นาที อ๋อ อันนี้คือเวลาเขาจับใหม่นะครับ ผมนึกว่าเป็นเวลาเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ กากบาทปิดไปกด give up ไปนะครับ แล้วก็กดครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายได้อะไรเอ่ยนะครับ ครั้งสุดท้ายไม่ได้อะไรหรือเปล่า ได้เป็น 10 GSP แล้วก็ออกไปนะครับ อันนี้คือเกมในส่วนของการ Lucky Draw นะ กดตรงนี้ไปนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 112 GSP หรือกับอยู่ที่ 52.6.5 gem เนาะ ซึ่ง gem ตรงนี้นะครับ เราก็มาแลกได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นะครับ ว่าทำไมเราต้องหา gem นะที่เป็นสีแดงตรงนี้ เพราะว่านับอ่านนี่ผมได้รับจากการที่ผมแนะนำนะ เพราะว่า gem เมื่อกี้เราจะนำมาสะสมที่ตรงนี้ แล้วก็มาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ซึ่ง 2,800 gem เท่ากับอยู่ที่ 20 บาทนะครับ 50 บาทนั้นต้องหาอยู่ที่ 7,000 gem แล้วก็ 28,000 gem เท่ากับอยู่ที่ 200 บาทนะครับ แล้วก็ 70,000 gem เท่ากับอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ตรงนี้เราจะหา gem จากไหนบ้าง 1 เลยก็คือจากการที่เราใส่รหัสเชิญ 2 จากการที่เรานั้นสมัครสมาชิก 3 จากการที่เราได้เล่นเกมไป อันนี้คือการเล่นเกมโดยที่ว่าเราต้องไปดาวน์โหลดแอปนะ มันจะมีแอปให้เราโหลดมานะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเกมหรือแอปทั่วๆไป เราไปโหลดมาแล้วก็เล่นตามเวลา อย่างเช่นแอปนี้เล่น 1 นาทีรับไป 7 gem ด้วยกันนะครับ รับสูงสุดอยู่ที่ 463 gem เนาะ อันนี้คือแบบนี้นะ หรือ ในส่วนของภารกิจนะครับ ภารกิจของการโหลดแอป ก็คือจะมีการโหลดแอป อย่างเช่นแอป Crazy Hospital Doctor Dash อันนี้นะครับ เราก็โหลดไปแล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้ใหม่นะ ก็คือยังไม่เคยโหลดแอปนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 30 วันในการที่ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับตรงนี้เนาะ แต่อันนี้คือ buy any package which value 1 ดอลลาร์นะ อันนี้คือเราต้องซื้อนะ อันนี้คือเราไม่ต้องทำภารกิจนี้นะ ไม่งั้นเราจะเสียตังค์ไปฟรีๆตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะ ต่อมาคือเป็นเกมที่เราเล่นเมื่อกี้แหละ คือไปที่คำว่าได้รับเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือเล่นเป็นทีมเนาะ เล่นเป็นทีมก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับแชร์แล้วก็เชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ ไปที่ได้รับเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปเล่นเกมเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่เกม list ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเล่นเกมของเราเนาะ เลือกเกมของเราเมื่อกี้ผมเล่นเกม Subway นะครับ มันก็สนุกดีผมขอได้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะมันติดใจเนาะ ก็ชอบนะเกมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ ใครที่ชอบเป็นการส่วนตัว ก็มาลองแข่งกันได้นะครับใครได้คะแนนสูงๆบ้าง เอ้าตายเลยนะครับ ไม่ทันไรก็ตายเสียแล้ว เอาใหม่นะครับ ตายต่อไหมตายต่อนะครับเมื่อกี้ผมแคปหน้าจอไม่ได้กระโดดทีเมื่อกี้ วบฟิบฟิบโอ้โห เอาค้าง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 เอาเกือบตายเลย เมื่อกี้มันค้าง บางทีมันค้างคือเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ด้วย คือบางทีโทรศัพท์ของเรา ช้าหรือไม่ก็โทรศัพท์ของเราร้อน หรือไม่ก็บางทีอยู่ที่ network ก็คือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่โทรศัพท์จะค้างนะครับ อันนี้ก็รับคูณ2ไปเลยนะครับ สถิติเก่าเมื่อกี้ผมทำได้อยู่ที่ 72 ใช่ไหม โอ้ยเกือบแล้วทุกคน แบบนี้แหละ ต้องแบบนี้แหละนะครับ โอเค เราต้องเล่นด้านข้าง อันนี้เราเล่นด้านบน อันนี้ก็ตานี้เกือบไป เอาโอ้โอ้ตาย โอ้โห ผมสะเพร่าไปก่อน ผมสะเพร่าเมื่อกี้ผมโลภมาก ก็คืออยากได้ 2x นะ ก็จะทำให้ผมตายไป โอเคนะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ อันนี้คือ point จากการเล่นเกมเนาะ ไปดูนะครับ task อื่นๆ ส่วนใหญ่คือถ้าเราอยากได้ GSP เยอะๆ คือต้องทำ task พวกนี้นะครับผมนะเราถึงจะได้รับเยอะนะ เมื่อกี้ผมก็ทำได้จากอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาแลกนะครับ 1 GSP ก็แลกตรงนี้แล้วกัน ผมมีอยู่ที่ 113 ก็ กดแลกตรงนี้ไป แล้วก็กดว่า exchange ไปนะครับ เราก็ต้องใส่อีเมลของเราด้วยนะ ก็คืออีเมลที่เราสมัครสมาชิกนะ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ แล้วก็กดคำว่า submit ไปนะครับ โอเค ผมก็ submit ไปแล้ว แล้วก็ success ไปนะครับ ก็ถอนไปแล้วนะ เป็นในส่วนของเจมไปเมื่อกี้ มันดูว่ามันได้หรือเปล่า มันไม่ได้หรอ คะแนนไม่ได้หายไปทุกคนนะตรงนี้เนาะ ลองถอนใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้กดเนาะเช็ค price นะประมาณ 24 ชั่วโมงก็น่าจะได้รับในส่วนของ price ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 50 gem success แล้วทุกคนนะครับ ก็โอเค เราก็ออกไปเลยนะ ออกไปเมนูอันนี้ แล้วก็ give up นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็ได้ไป 50 gem จากที่เราไปแลกเมื่อกี้นะครับผมนะก็สำหรับสายเชิญเพื่อนก็มาที่การเชิญสำหรับคนที่ต้องการเชิญเพื่อนเนาะ แล้วก็เชิญเพื่อนไปกดคำว่าเชิญทันที คุณจะรับอยู่ที่ 100 คะแนนหรือ 100 gem ทันที และจะได้รับอีกประมาณ 30%ของรายได้ที่เพื่อนของเราสามารถทำ gem ได้นะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำแอปหาเงินฟรีให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังมองหารายได้เสริมไปในตัวนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็คือ การถอนเงินนะ อันนี้คือประวัติการถอนเงินที่ผมถอนไปเมื่อวานวันที่ 17 นะครับ ก็ได้ถอนไป 200 บาทเงินเข้ามาทันทีประมาณ 3-4 นาทีเงินก็เข้ามาเลยทุกคนนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้ว และก็คิดว่าตัวเองสามารถที่จะเล่นได้แอปนี้ อยากลองนะโหลดไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ